เข้าสู่ช่วงที่ร้อนที่สุด อุณหภูมิล่าสุดพุ่งขึ้นไปถึง 42 องศาแล้ว หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมภาคอีสานทำให้วันนี้จะมีอากาศร้อนมากที่สุด ตามมาด้วยภาคเหนือและภาคกลางค่ะ แต่วันนี้ก็ยังต้องระวังฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ ติดตามอัปเดตกันต่อกับพายุฤดูร้อนในช่วงปลายเดือนนี้ แบบจำลองล่าสุดเปลี่ยนพายุอาจจะรุนแรงขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด และที่ต้องระวังคือพายุฝนจะเริ่มในช่วงกลางคืนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายนค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่สภาพอากาศของประเทศไทย จะร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อาจจะขึ้นไปถึง 42 องศาเซลเซียสค่ะ โดยในวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ อุณหภูมิสูงสุดของประเทศไทย รายงานของกรมอุตุอยู่ที่ 41.5 องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ รองลงมาคือจังหวัดหนองบัวลำพูและอุดรธานีค่ะ 41 องศา นอกจากนั้นบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนล่างค่ะ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะคะ ใกล้เคียงกันคือ 40 ถึง 41 องศาเซลเซียสค่ะ อีสานล่างประมาณ 39 ถึง 40 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคกลางก็ประมาณ 37 ถึง 40 องศาค่ะ ภาคตะวันออกพื้นที่ใกล้ชายทะเลกับภาคใต้ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าองศานะคะ ไม่เกิน 40 องศาค่ะ โดยในวันนี้บริเวณประเทศไทยท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก มีเมฆฝนเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ตอนล่างและในทะเลอันดามันค่ะ อากาศแห้งและคาดว่าอากาศจะยังร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันโดยเฉพาะภาคอีสานค่ะ วันนี้น่าจะมีอากาศร้อนที่สุดนะคะ ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคมนี้อาจจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยค่ะ โดยบางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น อาจจะทะลุมากกว่า 40 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคกลางค่ะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณดังกล่าว และบางพื้นที่อาจจะมีอากาศร้อนไปจนถึงช่วงค่ำด้วยค่ะ ส่วนลมระดับบนได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือ ส่วนลมระดับล่างเป็นลมทิศตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือมากขึ้น ความชื้นมีน้อยทำให้ยังมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่วนลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ใครที่ทำงานกลางแจ้งระวังเรื่องโรคลมร้อนหรือว่าโรคลมแดดค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังมีลมตะวันออกพัดปกคลุม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีลมเหนือและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุม มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ วันนี้ภาคใต้ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ส่วนคลื่นลมมีกำลังอ่อน ความสูงประมาณ 1-2 เมตร สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างไม่มีอุปสรรค จากนั้นในช่วงปลายเดือนค่ะ 17-30 มีนาคม จะเริ่มมีฝนและฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เป็นพายุฤดูร้อนเริ่มจากทางด้านตะวันออกของภาคอีสาน ภาคตะวันออก กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากทางตะวันออกไปตะวันตก จากอิทธิพลของลมสองกระแสค่ะ ลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้ และยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน อากาศก็จะกลับมาร้อนและร้อนจัดต่อเนื่องบริเวณภาคกลางและภาคเหนือค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันแยกแต่ละภาคค่ะ ตั้งแต่บ่ายวันที่ 24 ไปจนถึงบ่ายวันที่ 25 มีนาคม ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศา สูงสุด 36-41 องศา ลมตะวันตกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศา สูงสุด 39-41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา สูงสุด 37-40 องศา ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุดคือ 33-39 องศาค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา สูงสุด 33-40 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา สูงสุด 31-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ สรุปว่าวันนี้พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดคือภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ นอกจากนี้ก็อาจมีฝนเล็กน้อยได้บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ วันที่ 24 มีนาคมค่ะ ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีสีเลย มีแต่ตัว L ค่ะ ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำความร้อนปกคลุมอยู่ตลอดเลยนะคะ โดยพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนบ้างในวันที่ 24 ก็คือบริเวณภาคตะวันออกค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แถวพื้นที่ที่ใกล้ทะเลอย่างเช่นชลบุรีระยองกับภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ที่มีโอกาสตกเยอะที่สุดนะคะ นอกจากนี้ก็มีภาคใต้ตอนล่างบ้างเล็กน้อยค่ะ เย็นวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมค่ะ ไทยตอนบนฝนน้อย อากาศยังร้อนอยู่นะคะ มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ค่ำวันศุกร์ค่ะ ฝนลดลงนะคะ ภาคตะวันออกไม่มีสีแล้ว เหนืออีสานกลางไม่มีสี บางพื้นที่อุณหภูมิยังเกิน 30 องศาอยู่ค่ะ ยังมีอากาศร้อนอยู่บ้างนะคะ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเหลือแค่ในทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ตีหนึ่งวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมค่ะ ภาคใต้มีสีเล็กน้อยในทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะหย่อมความร้อนยังปกคลุมภาคอีสานอยู่นะคะ ตีสามวันเสาร์ค่ะหย่อมความร้อนปกคลุมภาคอีสานค่ะ ช่วงเช้าอุณหภูมิ ช่วงเช้าอากาศเย็นไม่ค่อยมากค่ะ ส่วนภาคใต้ก็มีสีแค่ในทะเลอันดามันค่ะ ส่วนในจังหวัดต่างๆไม่มีสีนะคะ6โมงเช้าวันเสาร์ที่ 25 ค่ะ ยังไม่มีฝนค่ะในทุกจังหวัดหย่อมความร้อนปกคลุมภาคอีสานอยู่ช่วงเช้าก็เริ่มที่จะ ร้อนๆแล้วนะคะ ในช่วงเที่ยงวันเสาร์ค่ะหย่อมความร้อนปกคลุมภาคอีสานต่อเนื่องค่ะภาคอีสานอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะอุณหภูมิในแอป Windy จะต่ำกว่าอุณหภูมิที่วัดได้จริงนะคะ บางพื้นที่อาจจะถึง 40 องศาแล้วค่ะ ส่วนพื้นที่โอกาสเกิดฝนในช่วงเที่ยงยังน้อยอยู่มากค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณพื้นที่ริมทะเลของภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันบ่าย 3วันเสาร์ค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ เล็กน้อยมากๆนะคะ เป็นฝนกลุ่มเล็กๆค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นชลบุรี ระยอง ตราดค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ส่วนภาคอื่นๆ พื้นที่อื่นไม่มีสีเลยนะคะ อากาศร้อน เย็นวันเสาร์ค่ะ ไทยตอนบนยังคงมีอากาศร้อน โดยมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่างแถวนครราชสีมา แล้วก็ศรีสะเกษอุบลค่ะ ภาคกลางแถวกาญจนบุรี ราชบุรี ภาคใต้สีอ่อนๆเล็กน้อย จังหวัดฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะ ค่ำวันเสาร์ค่ะ สีน้อยลงนะคะ น่าจะไม่มีฝนแล้ว แต่ยังมีอากาศร้อนอยู่บ้างบางพื้นที่ค่ะหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมภาคอีสานอยู่ ภาคอีสานอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะ บางพื้นที่อาจจะยังเกิน 30 องศาอยู่ค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมหย่อมความร้อนก็ยังคงปกคลุมภาคอีสานอยู่นะคะ ไม่มีฝนในทุกจังหวัด ยกเว้นในพื้นที่ของเกาะต่างๆ ในทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม ภาคใต้ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวระยองตราด นอกจากนั้นไม่มีฝนเลยอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มๆบริเวณภาคตะวันออกค่ะ ฉะเชิงเทราชลบุรี จันทบุรี ตราด และภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ นอกจากนั้นไม่มีสีนะคะ ช่วงบ่ายอากาศร้อนมากค่ะ เย็นวันอาทิตย์ค่ะ สีบริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ก็น้อยลงนะคะหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมภาคอีสานอยู่ค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ที่ 27 มีนาคมค่ะ มีโอกาสเกิดฝนหรือเมฆครึ้มๆเล็กน้อยบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นไม่มีฝน หย่อมความร้อนเริ่มขยับไปบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะ บ่ายวันจันทร์ที่ 27 มีนาคมค่ะ มีสีเล็กน้อยแถวจังหวัดจันทบุรีตราด และภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีสีฟ้าอ่อนกับภาคใต้ตอนล่าง สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ช่วงบ่ายอุณหภูมิยังร้อนอยู่นะคะ บางพื้นที่ร้อนจัด ช่วงเย็นวันจันทร์ค่ะ ภาคอีสานตอนล่างแถวใกล้ชายแดนกัมพูชาค่ะ มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย จะเริ่มมีเมฆมากขึ้น กับฝั่งจังหวัดนครพนม เริ่มมีลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาค่ะ ก็จะเริ่มมีเมฆเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันจันทร์ที่ 27 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในช่วงบ่ายถึงเย็นวันจันทร์ก็มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคตะวันออกค่ะ แถวจันทบุรีตราด แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงภาคใต้ตอนล่างนะคะจะมีโอกาสตกเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในวันจันทร์นี้ค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 28 มีนาคมค่ะ ฝนมาแล้วนะคะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ระวังฝน พายุและลมแรงค่ะ มุกดาหาร อุบล ศรีสะเกษบุรีรัมย์ สุรินทร์ และขอนแก่นนะคะ ที่มีสีโดยเฉพาะแถวอุบลค่ะ จะเป็นสีเหลือง น่าจะมีโอกาสตกมากที่สุดพื้นที่อื่นจะมีเมฆเป็นส่วนใหญ่และลมจากทางทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้าภาคอีสานแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้เป็นลมตะวันตก ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดค่ะ มีสีฟ้าถึงสีเขียวด้วยนะคะ ส่วนภาคอื่นๆเช้ามืดวันอังคารยังไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงช่วงเช้ายาวไปเรื่อยๆนะคะ ฝนจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอีสานล่างค่ะ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดค่ะ แถวอีสานล่างฝนจะเพิ่มขึ้นในเช้าวันอังคารนะคะ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นของภาคอีสานจะเป็นสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย มีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่ฝนเล็กน้อยไม่เยอะค่ะ ภาคตะวันออกสีแถวสระแก้วจันทบุรีตราด เหนือกลางใต้ยังไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานก็มีฝนเล็กๆน้อยๆสลับไปนะคะ ตกๆหยุดๆไปจนถึงช่วงเที่ยงเลยค่ะ ช่วงเที่ยงวันอังคารก็เริ่มมีสีขึ้นไปทางภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานฝั่งตะวันออกทุกจังหวัดที่ติดกับลาวเริ่มมีสีมากขึ้น อีสานล่างก็ยังมีสีอยู่ค่ะ เช้าวันอังคารจะเป็นลมจากทางทิศใต้และตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ พัดเข้าภาคอีสานมากขึ้นนะคะ ภาคตะวันออกมีสีแถวสระแก้วจันทบุรีตราด ส่วนเหนือกลางใต้ยังไม่มีสีค่ะ บ่ายวันอังคารที่ 28 มีนาคม ภาคอีสานสีน้อยลงค่ะ ส่วนใหญ่จะมีสีแถวจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคตะวันออกสีเพิ่มขึ้นค่ะ มีสีเกือบทุกจังหวัด ภาคกลางมีเล็กน้อย ฝั่งสมุทรปราการ ฝั่งสระบุรี ภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนน้อยมากๆค่ะ แถวอันดามันตอนล่าง ภาคเหนือกับภาคกลางส่วนใหญ่ไม่มีสีค่ะ ค่ำวันอังคารที่ 28 ค่ะ มีกลุ่มสีบริเวณภาคอีสานบ้างนะคะ อย่างเช่นนครราชสีมา เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลค่ะ ภาคตะวันออกสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคอื่นๆไม่ค่อยมีสีค่ะเช้ามืดวันพุธที่ 29 มีนาคมค่ะ มีฝนบางพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ อย่างเช่นมีสีแถวขอนแก่นค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ช่วงเช้าวันพุธค่ะ ฝนบริเวณภาคอีสานจะเพิ่มขึ้น เน้นทางภาคอีสานตอนล่าง และภาคอีสานตอนบนค่ะ ภาคตะวันออกสีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจันทบุรีตราด ภาคอื่นๆไม่มีสีเลยค่ะ เช้าวันพุธค่ะภาคอีสานฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งทางตอนบนและตอนล่าง ทางภาคตะวันออกด้วยค่ะ ฝนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคอื่นๆยังไม่มีสีค่ะ บ่ายวันพุธค่ะภาคอีสานฝนเพิ่มขึ้นทางด้านตะวันออกของภาคค่ะ แนวจังหวัดที่ติดชายแดนลาว และฝั่งเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ภาคตะวันออกยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะ มีสีเกือบทุกจังหวัด ภาคกลางมีบ้างเล็กน้อยติดมาทางฝั่งที่ติดกับภาคตะวันออกค่ะ อย่างเช่นสมุทรปราการ สระบุรี ปทุมธานี ภาคเหนือกับภาคกลางส่วนใหญ่ยังไม่มีสีค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย เน้นฝั่งอันดามันและภาคใต้ตอนล่างค่ะ ค่ำวันพุธค่ะ มีสีบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ เช้ามืดวันพฤหัสที่ 30 มีนาคม มีสีเล็กน้อยในฝั่งอันดามันค่ะ ช่วงเช้าวันพฤหัสมีสีบริเวณริมชายฝั่งของภาคตะวันออกค่ะ พื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 30 มีนาคมค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ใกล้ชายแดนกัมพูชาและภาคตะวันออกรวมถึงแถวกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคอื่นๆไม่มีสีเลยค่ะ อุณหภูมิเริ่มกลับมาร้อนต่อนะคะหย่อมความร้อนปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือค่ะ เย็นวันพฤหัสค่ะ มีสีปกคลุมภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกค่ะ ค่ำวันพฤหัสไม่มีสีนะคะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 31 มีนาคม มีสีบริเวณภาคใต้ตอนบนแถวชุมพรประจวบค่ะ นอกจากนั้นไม่มีสีเลย บ่ายวันศุกร์ที่ 31 มีนาคมค่ะ มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน และฝั่งอันดามันตอนบนค่ะ กลางคืนฝนน้อยลงนะคะ วันเสาร์ที่ 1 เมษายนค่ะ ช่วงเช้ามืดมีสีเล็กน้อย ในทะเลจังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายวันเสาร์มีสีเพิ่มขึ้นบริเวณอีสานล่างตะวันออก ภาคใต้ตอนบนและฝั่งอันดามันตอนบนเหมือนเดิมค่ะ พื้นที่เดิมๆนะคะ กลางคืนสีน้อยลงค่ะ และสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนค่ะ ช่วงเช้ายังไม่ค่อยมีสีค่ะ ในช่วงบ่ายมีสีเพิ่มขึ้น ยังคงเน้นอีสานล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนรวมถึงฝั่งอันดามัน อันดามันตอนบนระนองพังงาเหมือนเดิมค่ะ สรุปแล้วที่หนักๆเยอะๆเลยก็คือ 28 29 มีนาคมนี้นะคะ ที่ต้องระวังพายุฤดูร้อน หลังจากนั้นพายุฝนก็จะเริ่มลดน้อยลง แล้วก็กลับมาร้อนต่อ ยังมีฝนต่ออยู่บ้าง ทางอีสานล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่น อย่าลืมมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม ไปจนถึงช่วงดึกของวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมค่ะ สถานที่แรกบ้านวังโบดจังหวัดเพชรบูรณ์ วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อากาศร้อนจัดและลมไม่แรงค่ะ โนนสูงนครราชสีมา วันศุกร์วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่และมีเมฆครึ้มบ้างในช่วงเย็นค่ะ อากาศร้อนจัดและลมไม่แรง บางไทรอยุธยา วันศุกร์วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีเมฆเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงเย็น อากาศร้อนถึงร้อนจัด แต่ยังมีลมพัดสบายๆในช่วงกลางวันทำให้ไม่ร้อนมากค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันศุกร์และวันเสาร์มีแดดจัดตลอดวัน อากาศร้อนจัดมีลมบ้างแต่ไม่แรงค่ะ ขนวนจังหวัดขอนแก่น วันศุกร์และวันเสาร์มีแดดจัดตลอดวัน อากาศร้อนถึงร้อนจัด มีลมพัดบ้างแต่ไม่แรงค่ะ และจะเริ่มมีฝนในช่วงวันอังคารและวันพุธนี้ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วันศุกร์วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อากาศร้อนถึงร้อนจัด มีลมพัดบ้างไม่แรง โดยสัปดาห์หน้าเมฆจะเริ่มมากขึ้นค่ะ บ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อากาศร้อนถึงร้อนจัด ลมไม่แรงค่ะ บ้านวังเหนือจังหวัดลำปาง วันศุกร์วันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อากาศร้อนถึงร้อนจัด มีลมพัดบ้างแต่ไม่แรงค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจนถึงวันพุธยังไม่มีฝนตกค่ะสีชนนครศรีธรรมราช วันศุกร์และวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม อากาศร้อนไม่ถึงกับร้อนจัดค่ะ มีลมพัดบ้างช่วยคลายความร้อน สัปดาห์หน้ายังไม่มีฝนค่ะ อำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานี วันศุกร์เสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อากาศร้อนไม่ถึงกับร้อนจัดค่ะ มีลมพัดบ้างช่วยคลายความร้อน ส่วนอาทิตย์จันทร์อังคารยังไม่มีฝนค่ะปะเหลียนจังหวัดตรัง วันศุกร์มีโอกาสเจอฝนตกค่ะ ช่วงเย็นถึงค่ำค่าฝน 2-3 มิลลิเมตร วันเสาร์ช่วงเช้ามืดมีเมฆครึ้มๆ และในช่วงเที่ยงจนถึงช่วงเย็นมีค่าฝนประมาณ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ อากาศไม่ร้อนมาก มีลมพัดบ้างในช่วงบ่ายถึงเย็น โดยวันอาทิตย์และวันจันทร์ก็ยังมีโอกาสเจอฝนบ้างค่ะคำเขื่อนแก้วยโสธร ศุกร์เสาร์ไม่มีฝน มีแดดจัดตลอดวัน อากาศร้อนถึงร้อนจัดและลมไม่แรงค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเริ่มมีเมฆมากขึ้นค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มสภาพอากาศแบบนี้แจ้งชื่อตำบล อำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์ และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ อย่าตากแดดกันบ่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ